รู้ลึกรู้จริง กับสถิติก่อนเกม วิเคราะห์จริงจังที่ทำให้คุณรู้ทุกค่าสถิติกับเกาะแป้น NBA จะมีคู่ไหนกันบ้างวันนี้ไปรับชมกันเลยครับ เปิดกันมาที่คู่แรกครับ New Orleans Pelicans จะเจอกับ โอ เค ซี Thunder นะครับผม โอ เค ซี Thunder ครับชนะมาทั้งหมด สิบเจ็ด นัดครับแพ้ไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นเองครับส่วน New Orleans Pelicans ครับแพ้ไปถึง สิบแปด ชนะไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นครับในฤดูกาลนี้ครับ ห้า นัดหลังสุดของ โอ เค ซี เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าชนะรัวๆเลยครับแต่พวกเขาเนี่ยไปสะดุดพลาดท่าแพ้ไปเพียง หนึ่ง นัดครับชนะไปถึง สี่ เลยทีเดียว ในเกมที่พบกับ Golden State Warriors นะครับผมพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับและเกมที่เจอกับ แอล เอ Lakers ครับพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ด้วย หนึ่งร้อยหนึ่ง ต่อ เก้าสิบสาม นะครับผม ในเกมที่เจอกับ Houston Rockets เนี่ยพวกเขาไปสะดุดพลาดท่าให้กับเจเรนกรีนนะครับและเซนกุนนะครับผมแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก แต่ถือว่าไม่ขาดนะครับกับสกอร์นี้ถือว่าพวกเขาเนี่ยยังถือในยังอยู่ในฟอร์มที่ว่าโอเคเลยนะฮะและอีกหนึ่งเกมครับผมที่พวกเขาเนี่ยสามารถถล่มคู่แข่งเนี่ยเป็นว่าเล่นได้เลยครับนั่นก็คือ โอ เค ซี Thunder เนี่ยเจอกับ Utah Jazz ครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถถล่มไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยหก เลยละครับและอีกหนึ่งทีมครับที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งเจอกันไปนั่นก็คือ Toronto Raptors ครับพวกเขาเนี่ยสามารถถล่ม Toronto Raptors ไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ เก้าสิบสอง เลยละครับเพื่อนๆ มาดูค่าสถิติทางฝั่งของ New Orleans Pelicans กันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆ ทางฝั่ง New Orleans Pelicans เนี่ยถือว่าฟอร์มพวกเขาเนี่ยกระท่อนกระแท่นมากๆเลยละครับผม พวกเขาเนี่ยแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยนะครับผม พวกเขาเนี่ยยังชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับใน ห้า นัดหลังสุดนับไปตั้งแต่ Toronto Raptors ครับที่ถล่ม New Orleans Pelicans ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสาม ครับ แล้วก็ไปแพ้ให้ Memphis Grizzlies ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ครับ แล้วก็ไปแพ้ให้กับ New York Knicks ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ แปดสิบห้า เลยครับผม และไปแพ้ให้กับ Atlanta Hawks ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ และล่าสุดเพิ่งไปชนะเพียงแค่ Phoenix Suns ครับ ยี่สิบหก ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถือว่าเฉือนชนะไปเท่านั้นครับ ในเกมที่ไม่มีเควินดูแรนต์เนี่ย New Orleans Pelicans เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้เลยครับผม เรียกได้ว่าฟอร์มของ New Orleans Pelicans นะครับผมกระท่อนกระแท่นมากๆเลยละครับ น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับ มาดูในด้านของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บกันบ้างก่อนดีกว่าครับ ทีมแรกครับเป็นของ โอ เค ซี Thunder ครับ ใครได้รับอาการบาดเจ็บกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเชตโฮเกนยังไม่สามารถลงแข่งขันได้ครับเซนเตอร์ตัวหลักเนี่ยของ โอ เค ซี เนี่ยถือว่าขาดแคลนนะครับในช่วงนี้ ซึ่งเจ้าตัวของเชตโฮมเกนนะครับผมสะโพกแตกไปต้องพักทั้งซีซั่นเลยนะครับผมเป็นเพียงแค่หนึ่งคนนะครับของ โอ เค ซี Thunder ที่ต้องพัก รักษาอาการบาดเจ็บไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับผมนั่นคือเชสโฮมเกนเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับทางด้านของ New Orleans Pelicans นะครับผมเจ็บถึง สาม คนเลยด้วยซ้ำนะครับคนแรกครับไซออนวิลเลียมสันครับผมเจ็บ hamstring ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ครับและจอร์แดนออฟกินนะครับผมเจ็บครับเจ็บหลังไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับผมแล้วก็โจเซ่อาวาโดที่เป็นมือ สาม แต้มของทีมนะครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็น สาม ตัวเจ็บของ New Orleans Pelicans และ หนึ่ง ตัวเจ็บของ โอ เค ซี นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มของ โอ เค ซี เนี่ยดูดีมากกว่า New Orleans Pelicans เลยครับผมอีกทั้งทางด้านของเจกิลเจคอเล็กซานเดอร์ที่สามารถทำ ยี่สิบ เก้าจุดแปด แต้มเนี่ยต่อเกมเนี่ยถือว่าได้เยอะมากครับ และเจเลนวิลเลียมเนี่ยสามารถทำ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แต้มเนี่ยต่อเกมเนี่ยถือว่าได้เยอะมากเลยละครับ ในอีกทั้งจะเป็นลูเกนดอสครับผมแล้วก็คาสันเวลครับแอรอนวิกกินพวกนี้สามารถทำการแข่งขันได้ทุกคนครับ และยังมีทางด้านตัวเก่าของอาเร็กซ์คารูโซครับที่สามารถลงการแข่งขันได้นะครับผมในเกมที่เจอกับนิวออร์ลีนฟิลิแกนที่หายเจ็บมา ส่วนทางด้านของนิวออร์ลีนฟิลิแกนนะครับผมเรียกได้ว่าความพร้อมของพวกเขาเนี่ยมีน้อยมากครับแบรนดอนอินแกรมครับเพิ่งหายเจ็บกลับมาและกลับมาช่วยทีมครับ ยี่สิบสามจุดสอง แต้มต่อเกมครับผม มิสซิสครับ เก้า แต้มต่อเกมแบรนดอนบอสตันจูเนียร์ครับ สิบเอ็ด แต้มจุดเก้านะครับผมต่อเกม เจเรมี่โรเบอร์สันครับ เจ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมครับ เรียกได้ว่าทางฝั่งของ New Orleans Pelicans เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแย่นะครับผมทรัพยากรในทีมเนี่ยเริ่มมีน้อยเอามากๆครับแอดเลยเชื่อว่า โอ เค ซี Thunder เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์ที่ไม่ต่ำกว่า แปด เม็ดแหละครับ และอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนเนี่ยต้องจับตามองกันอย่างแน่นอนครับ นั่นคือ Dallas Mavericks เจอกับ Toronto Raptors ครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมเรียกได้ว่า Maverick เนี่ยครองเกมชัดกว่าชัดเจนครับ Dallas Mavericks เนี่ยชนะมาแล้ว สิบห้า นัดนะครับผมแพ้ไปเพียงแค่ แปด นัด ต่างกับ Toronto Raptors ครับที่ฟอร์มพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นครับชนะมาเพียงแค่ เจ็ด ครับแพ้ไปถึง สิบหก เลยทีเดียวครับห้านัดหลังสุดของ Dallas Mavericks เนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มพวกเขานี่ชนะ ห้า นัดรวดเลย นับตั้งแต่นิวยอร์กนิกครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ และสามารถที่จะเอาชนะยูทาห์แจ๊สไปได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยหก ต่อ เก้าสิบสี่ และไปชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมและไปชนะเมมฟิสกริซลี่นะครับผมด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก และล่าสุดครับสามารถถล่มวอชิงตันวิซาร์ดของจอร์แดนพูลไปได้ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับผมแต่ก็ว่าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ห้า นัดหลังสุดของโตเรนโตแรปเตอร์พวกเขาเนี่ยชนะไป สาม นัดครับแพ้ไป สอง ครับผมนับตั้งแต่เนี่ยพวกเขาไปชนะนิวออร์ลีนฟิลิแกนด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสาม ครับแล้วก็ไปแพ้กับไมอามี่ฮีทด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับแล้วก็ไปชนะไมอามี่ฮีทอีกรอบนึงด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก แล้วครับผมและพวกเขาก็ไปชนะอินเดียนาเพเซอร์ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แหละครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยไปสะดุดพลาดท่าแพ้ให้กับ โอ เค ซี Thunder ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ เก้าสิบสอง เลยครับผมหนึ่งในตัวหลักตัวเจ็บของโตรอนโตแรปเตอร์นะครับผมนั่นก็คือเอ็มมานูเอลนะครับผมที่เจ้าตัวเนี่ยเจ็บสะโพกไปเลยครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนเดฟิออนมิเชลครับผมเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่าเจ็บอะไรหรือว่าไม่สามารถทำการแข่งขันได้นะครับผมในโปรแกรมที่จะลงแข่งเนี่ยไม่ได้บอกไว้ครับอีกหนึ่งคนที่อาการน่าเป็นห่วงนะครับนั่นคือเจคอบครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในที่เขาไม่สามารถทำการแข่งขันได้เนี่ยอาจจะต้องรอโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยประกาศระหว่างเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทางโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยไม่ได้ระบุอาการเจ็บไว้ครับส่วนตัวเจ็บของดาลัสเมเวริกนะครับผมไม่ได้ถือว่าเป็นตัวหลักนะครับนาจิมมาเชลครับผมเจ็บครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้เจ็บสะโพกนะครับแล้วก็จาเดนฮาร์ดี้ครับเจ็บที่ข้อเท้านะครับนี่ก็คืออาการบาดเจ็บและอาการน่าเป็นห่วงของผู้เล่นแต่ละฝั่งนะครับผมดาลัสเมเวริกเนี่ยมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ และฝั่งโตเรนโตแรปเตอร์ก็เหมือนกันครับผม เจ อาร์ บาเลตยังคงน่ากลัวเหมือนเดิมครับ ยี่สิบสาม แต้มต่อเกมเลยครับผมสามารถทำการแข่งขันได้สกูตตี้บาร์นที่เพิ่งหายเจ็บมาก็ ยี่สิบเอ็ด แต้มต่อเกมเลยครับเบดี้ดริกอ่านออกเสียงดีๆนะครับดริกนะ สามารถทำการแข่งขันได้นะครับผมหมอนี่ก็ถือว่าทำฟอร์มได้ดีนะครับผมเฉลี่ยเนี่ย สิบเจ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมเลยนะครับคริสบัชเชอร์สามารถทำการแข่งขันได้ครับ เพราะว่า active มากมีเฉลี่ยเนี่ย สิบ แต้มต่อเกมเลยนะครับ แต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นดารัสเมฟริกครับที่สามารถจะครองเกมเอาชัยชนะไปได้ครับ ด้วยฟอร์มของลูก้าดอนชิตนะตอนนี้นะครับผมเฉลี่ยเนี่ยพวกเขาเนี่ยมี ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มองว่าฝั่งดารัสเมฟริกครับสามารถเอาชนะไปได้กดไม่ต่ำกว่า เก้า เม็ดแน่นอน นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้กอบแป้น NBA ขอตัวลาไปก่อนนะครับ